นี่ครับอึ่งของเรา
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ วันนี้เราจะออกจับอึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แรงมาก
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OS สายลุยสไตล์ลูกทุ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มาหลังจากที่เราไปจับอึ่งมานะครับ เราก็มาลงมือทำเมนูกันเลยดีกว่า
เรามาเตรียมเครื่องกันนี่ก็ ใบผักชีหูเสือ ผักชีหูเสือ แล้วก็ใบมะขามนะครับ ต้มอึ่ง อ๋อครับพออึ่งตายแล้ว เราใส่เกลือแล้วเนาะ นี่ครับอันนี้เราจะต้ม อันนั้นเราจะไว้ย่างนะครับ นี่ ใส่เกลือแล้วเราก็ตากแดดไว้ก่อนนะครับ แต่อันนี้เราจะต้มนะครับ ต้มอึ่งต้มอึ่ง ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืน นี่เราก็ตั้งเครื่องตั้งน้ำแล้วครับ มีใบผักชีเสือใบมะขามพริกแห้ง หอมกระเทียมก็ต้มมัน เราจะมาต้มอึ่งแซ่บๆ รอน้ำเดือดแล้ว
เราก็อึ่งขึ้นมาต้มเลยนะครับ แต่ต้มคนละหม้อนะครับ คนละน้ำ
เราก็เอาพริกที่เราต้มใส่หม้อไปนะครับเอามาตำนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแห้งที่ใส่หม้อไปนะครับ เอามาตำนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตักใส่หม้อ ก่อนที่เราจะใส่หม้อต้มเราก็เอาอึ่งมาต้มต่างหากก่อนนะครับ อึ่งมาต้มต่างหากก่อนเพื่อทำขี้ และเอาไส้มันออกก่อนนะครับ เราต้มหม้อนี้ให้น้ำคาวน้ำอะไรมันออกนะครับ นี่เป็นสูตรของผมเองนะครับไม่เกี่ยวกับแล้วแต่ถนัดเลยครับอันนี้เป็นหม้อที่เราเตรียม น้ำต้มของเราไว้แล้ว เดี๋ยวเราพอเราทำขี้ทำอะไรอึ่งเสร็จเราก็เอามาใส่หม้อนี้เราก็ต้มต่อครับ เป็นอันว่าแซ่บแน่ เอาครับหลังจากที่เราทำขี้ทำไส้อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็รอหม้อน้ำต้มของเราเดือดนะครับแล้วเราก็จะเอาอึ่งใส่เข้าไปนะครับ รอสักครู่ สูตรนี้ก็แซ่บนะครับ อ๋อ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับน้ำเดือดเราก็เอาอึ่งใส่ลงไปเลย ใส่อึ่งเข้าไปเลย ต้มอึ่งบ้านนอก ใส่เข้าไป โอ้เต็มหม้อ เป็นว่าเสร็จสิ้นเราก็รอสักพักหนึ่ง เป็นนั้นว่าได้การ โอ้ดู เครื่องสมุนไพร
กินกับน้ำชาคงจะแซ่บนะครับโอ้โหน่ากินมาก ได้น้ำชา3 ขวด นี่เราก็เดินมาดูอึ่งที่เราเสียบไม้ตากแดดไว้นะครับ เราจะมาเก็บแล้วเข้าร่มแล้ว ย่างอึ่งไข่อึ่งไข่อึ่งไข่ย่าง กินกับน้ำชา